สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อ้อออร์แกนิกฟาร์มนะคะ ได้อัปเดตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตรงนี้เราได้มาทำตัว จากที่เราได้ลองทำเครื่องให้ปุ๋ยอัตโนมัตินะคะ นี่คือการให้ปุ๋ยโดยใช้เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผสมน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้คือเราใส่เข้าไปในถังปุ๋ยผสมน้ำนะคะ แล้วก็ต่อผ่านถังปุ๋ยตรงนี้ค่ะ ต่อเข้าปั๊มนะคะ โดยมีตัวเช็ควาล์วเข้าปั๊มน้ำแล้วก็เปิดเข้าระบบน้ำนะคะ ปืนไหลไปจนถึงปลายสวนนู่นค่ะ โดยเราไม่ต้องเดินหิ้วทีละอันแล้วใช้วัวรดน้ำนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างได้ productivity มาค่ะ ตรงนี้นะคะ นี่ผ่านเวลาไปประมาณไม่ถึงห้านาทีนะคะ ปุ๋ยก็ลดลง จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ลดลงไปอย่างรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวเรารอเวลาไม่น่าจะเกินสิบนาทีค่ะ ก็จะให้ปุ๋ยเสร็จ เยี่ยมไปเลย ดูต้นไม้ นี่ค่ะ ก็ปุ๋ยก็มาพร้อมน้ำเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นมะม่วง ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นกล้วยเหมือนกัน ต้นมะม่วง อันนี้ต้นกล้วย ค่ะ จากเดิมที่อ้อจะต้องแบบเดินหิ้วกระบอกน้ำนะคะ ตอนนี้อ้อก็ใช้ ใช้ตัว เอ่อ ใช้แรงดันจากปั๊มน้ำค่ะ ผสมกับถังเล็กตรงนี้ แล้วก็ให้มันออกมาน้ำถังใหญ่ ก็จะลดน้ำพร้อมลดปุ๋ยเลยนะคะ ส่วนใครสนใจวิธีการทำยังไงเนี่ย อ้อได้มีการทำก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็เราก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะขึ้นนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ อ้อ เมื่อกี้ลืมบอกไปว่าสำหรับคนที่อยากทำเนี่ย อ้อมีทำคลิปเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ